สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Tamagotchi Crossover Evangelion กันนะครับผม ก็เป็นการ Crossover กันในสิ่งที่ผมไม่น่า คาดคิดได้นะว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ เอา Evangelion มาใส่เป็นสัตว์เลี้ยงใน Tamagotchi ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็จริงๆมันมี3เวอร์ชันนะครับผม ก็คือมีในส่วนของ เวอร์ชัน นะครับ 01 นะครับผม 00 แล้วก็ 02 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับผม หลังจากผมไปทำการแกะออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับผมตัวนี้นะครับ มี Tamagotchi แล้วก็มีตัวของกล่องเนาะดังนั้นเราก็จะเอาออกไปนะครับ เกมนี้นะครับผมก็ ถ้าใครเคยเล่น Tamagotchi อยู่แล้วน่าจะเข้าใจไม่ยากเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยครับ ดูตำนานของการเกิดนะครับผม นี่ครับผม ก็จะให้ใส่เวลาก่อนนะครับผมตอนนี้นะครับ เวลาประมาณเที่ยงพอดีนะฮะก็ เดี๋ยวเราจะมากดนะครับผมเวลานะฮะ ตอนนี้ เป็น AM อยู่นะครับ อันนี้เป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะครับผม อันนี้สมมติอ้าว เกิดพอดีนะครับผมเป็นภาพ Second Impact หรือเปล่านะครับผม ตัวอ่อนนะครับผมมีการฟักออกมาแล้วครับ ก็คืออดัมนั่นเองนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับได้สาวกออกมาแล้วครับผม โอ้ใครเนี่ยสองคนนี้ เลหรือเปล่า Energy เหรอ S2 Energy โห ให้กิน S2 เลยเหรอ เตาปฏิกรณ์ S2 นะครับ ก็โดยหลักของดิจิมอน เอ้ยโปเกมอน เอ้ย Tamagotchi นะครับ ก็จะกินประมาณ4ครั้งก็จะหัวใจเต็มนะครับ ก็จะดูว่า4ครั้งตามนี้ไหมนะครับ ไม่กินแล้วฮะอิ่มแล้วเห็นไหมครับ งั้นจะไปกินอันล่างครับซุยกะ น่าจะเป็นแตงโมนะ เราก็จะกินรัวๆข้ามแอนิเมชันไปครับ จริงๆปกติกินได้ไม่จำกัดนะ ถ้าเป็นดิจิมอนก็จะเป็นวิตามินถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Simulate นะครับ Battle นะครับ Test Program Start Action อ๋อ หลบ ไอ้ดาบที่กำลังพุ่งมาครับ ผ่านแล้วเหรอ ง่ายจัดไม่มีอะไรเลยนะครับผม หลบกระสุนธรรมดา อย่างนึงล่ะ Action อ๋อ ก็คือกดให้มันพอดีกันนะครับ อันนี้กดไม่ได้นะ ต้องกดปุ่มแรกอย่างเดียว อ๋อ ไม่ตรง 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 ก็คือจริงๆก็คือเป็นไอฉากเป้าเล็งนั่นเอง โอเค เคลียร์ครับผม ทำได้2ครั้งนะครับ ผิดไป 2-3 ครั้งเหมือนกัน ไหนลองอีกทีนึงฮะ ตอนแรกมันไม่ผ่านตรงไหนวะ อ้าว ลืมกด เอ้า ไม่ได้ พลาดครับผม เฟล อ้าว ทำไมเฟลล่ะเนี่ยคราวเนี้ย เดี๋ยวมี3ปุ่ม เอานี่ออกเลย ไม่เป็นไรฮะ อันนี้เวลาใช่ไหม คืออะไรฮะ รูปหัวมันเหรอ อ๋อ น่าจะเป็นรูปหัวมันนะตัวเนี้ย ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีอะไร ดูเวลาเฉยๆครับ มีแค่นี้เหรอ โอเคครับ เกมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็คือเราจะเลี้ยงตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าหิวมีพลัง stat ที่มันมี แต่ผมว่ามันต้องดู stat ได้สิ ไม่ได้เลยอะ ไม่มีดู stat ครับ ค่อนข้างยากนะผมว่า นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเป็น Tamagotchi หรือว่าโปเกมอน เอ้ยไม่ใช่ Tamagotchi หรือว่าดิจิมอนปกติมันจะมีดู stat ได้ไงว่า ตอนนี้พลังเท่าไหร่ชนะ win rate เท่าไหร่ครับ อันนี้คือเราไม่รู้เลยเลยครับ เราต้องมานั่งแบบ คาดเดากับความเป็นสาวกอย่างเดียวเลยครับผมว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับผม อ้าวตายโดนหอกลองกินุสแทง แต่ก็โอเคอยู่ครับ ก็จบไปแล้วครับกับการรีวิวนะครับผม Tamagotchi Crossover Evangelion นะครับผม ถ้าผมมีการเติบโตเปลี่ยนแปลงในตัวของการเลี้ยงด้วยเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมอาจจะกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นจักรวาลที่นำมารีวิวได้เรื่อยๆนะครับผม ก็ใครชอบก็ติดตามชมกันต่อได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปเลี้ยงสาวกก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ